สวัสดีครับ วันนี้ก็
สวัสดีครับ
เจอกับ
ชื่อเด็กชายสายันน่ารักครับ วันนี้เรามาเปิดตัว แอดมินนะครับ คนใหม่นะครับ ต่อไปให้ติดตามรับชมนะครับ ต่อไป เราจะอัปเดตเรื่องของราวของอุบลสายัณซาวด์หลายๆหน่วยครับ เพราะว่ามีหลายหน่วยตอนนี้ เราไม่มีใครลงให้ตอนนี้ได้แอดมินมาแล้ว ฝากแอดมินฝากทุกท่านนะครับ กดติดตามเราด้วยนะครับ เราจะ อัปเดตเกี่ยวกับระบบสายัณซาวด์ให้ชม วันนี้เราจะอัปเดตนะครับ on tour 3นะครับของอุบลสายัณซาวด์1997 เป็นชุดใหม่ล่าสุดนะครับ ใหม่ก็ใหม่จริงๆครับ เป็นการเปิดวันนี้ครั้งแรกครับที่หมอลำคณะเสียงอีสานครับ เดี๋ยวชมครับผม
โอเคครับไปครับแอดมินนะครับ กะ วันนี้ได้โอกาสนะครับให้เฮียสายันเพิ่นให้เป็นแอดมินนะครับ ให้รีวิวเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับ ระบบ อุบลสายัณซาวด์นะครับ ว่า แต่ละปีแต่ละวันนี้อย่างไรเนี่ยนี่ครับมื้อนี้มาอยู่เสียงอีสานครับ วันที่5นะครับ5 ตุลาคม 2567 นะครับ เป็นการเปิดวง เสียงอีสานนะครับในฤดูกาล 67-68 นะครับ โดยใช้เซต on tour 3นะครับในการ ออกงาน เป็นชุดวอเทคกับ อาเมเจอร์นะครับ กลางแหลง12 ใบ 12 ใบนี่ที่มี 4 High อยู่4ครับ กลางแหลม 8แล้วก็วาเทคอีก 24 ใบครับ 21 นิ้ว 24 ใบ ใหม่ๆครับจากบริษัทนะครับ ไปรับมา เมื่อเดือนที่แล้ว นี่ครับคนขับรถครับ คันนี้ก็เป็นอานานนะครับ 12 ล้อ โอ้โหแรปเสียงอย่างดี โอ้แรปเสียงอีสานนะครับแรป นี่จะเป็น power นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เปิดใช้งานนะครับ จะเป็นของ วาเทคทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมให้เบิ่งมันก็ปิดดีเลย นี่ เซตขับเสียงกลางแหลมนะครับนี่ ไซเบอร์ 10Q นี่ขับ 4 High ครับ ไซเบอร์ 9D ขับกลาง ข้างละ 2 4 5 แท่นครับ ครับ ขับกลางแหลม 8 นะครับ แล้วกับ 4 High อีก 4 นี่ครับเป็นขับเบสนะครับ 6 แท่น แท่นละ 4 ตู้ครับ4 24 ครับ คอร์ดก็แยกเป็น2ฝั่งนะครับของมาลานีนะครับ รุ่นใดเนี่ย MAR 260รุ่นนี้น่าใส่นะครับ แล้วก็ มีปัญหายังก็สามารถที่ standby ได้กับก็แค่ก๊อปซีนมาใส่ปุ๊บปุ๊บใส่ได้เลย นี่ครับรถ on tour 3นะครับจะเป็นรถ12ล้อนะครับจากฮีโน่นะครับ โหลดเตี้ยครับต่ำกว่า600ครับ เรื่องน้ำหนักนี่บ่มีเกินแน่นอนครับช่างรวมได้15ตันนะครับคันนี้รวมได้30ครับรวมทั้งหมด30ตันแต่ ครึ่งๆนะครับ ขนเครื่องเสียงได้อีกเครื่องหนึ่งครับ นี่ฝั่งหนึ่งมาดูอีกฝั่งนะครับ นี่ตู้ รถลำโพงอีกฝั่งหนึ่งครับจะเป็นฮีโน่เหมือนกันครับคือกันเลย เป๊ะๆแรป เสียงอีสานเหมือนกันครับนี่น้ำปลาร้า โอ้ นอนมันตื่นอยู่ตัวนี่จานขนออ๋อจานขนอตื่นแล้วครับ เอาเลยครับโอ้พากันกิน2เถื่อแล้วผมได้กินเถื่ออยู่ นี่ครับเป็นทีมงานออนทัวร์3นะครับไปกันทั้งหมดจักชีวิตครับหาวะ คือเก่า เพิ่งเดียวครับตู้เครื่องลอยเดี๋ยว24 48 48บวก24เป็นเท่าไหร่66ใบ ไปกัน5คนครับ ทำงานบ่เกิน10นาทีครับ ใครแม่นแต่สมัยตะกี้เนาะ <laughs> 10คนก็เถียงกัน <laughs> ครับ การกินการอยู่กันอยู่ประมาณนี้นะครับไปกันหาคนครับห้ามผิดห้ามเคียงกันเด้อครับหาคน <laughs> เดี๋ยวกับเข้าบ้านนะสิ้นเดือนนะ วันที่เท่าไหร่ก็30บ่อยู่เชียงใหม่ หรือเปล่า
29 29
29เดี๋ยวสิไปเล่นชลบุรีนำอยู่ โอ้เป็นตะเมื่อยแท้ล่ะ
30อยู่ดิ 30อยู่เลย
อยู่เดชบ่29โอ้บ่ไกลกันซั่น เชียงใหม่เดชก็ประมาณ100อยู่มั้ง
27อยู่เครื่องใน
อ๋อโซนอุบลเบิดเลย นี่ครับทีมงาน มีมากัน5ชีวิตครับแต่ทำงานเหมือน50ชีวิตนะครับ อ่ะมาเบิ่งตู้ลำโพงครับสวยงามนะครับนี่ เป็น ตู้ที่ เฮียอ้วนนะครับเจ้าของวาเทคนะครับบริษัท Engineering Engineer จำกัดนะครับ มัน Engineering เนี่ย Engineer จำกัดนะครับที่บางบัวทองครับ ออกแบบหรือว่า จับ ยัดเข้ามา ทั้งดอกทั้งตู้นี่พิเศษนะครับสำหรับเสียงอีสานสำหรับอุบลสายัณห์ซาวด์หน่วยนี้นะครับ คือไม่มีขายนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นเรียกว่ารุ่นมกครับตู้หมก ตู้หมกคือหยัง เป็นตู้พิเศษนะครับเอาไปสำหรับงาน demo นะครับความหมาย ตัวนี้พิเศษเลย ก็กลางแหลมอเมเจอร์ครับ จาก ผู้เพิ่นจากไปแล้วเฮียทรงนะครับอเมเจอร์ตำนานนะครับยังเหลืออยู่นะครับตำนานอเมเจอร์ครับเพราะว่าปีนี้หลายๆวงยังใส่อเมเจอร์นะครับ แทบจะทุกวงนะครับใส่อเมเจอร์ สวยงามนะครับ ส่วนทางด้านหลังจะไม่ใส่สเปคคอนนะครับ จะต่อตรงเลย เพราะว่าคันใจสเปคคอนนี่โอกาสหลวม โอกาสหลุดมีเยอะครับ เพราะว่าทำงานทั้งคืนมันร้อนนะครับ ต้องต่อตรงอย่างเดียวครับ เป็นสาย ลำโพงแท้ครับ สายเงินน้ำผ้า ได้ดีครับ เงิน ดีกว่าทองแดง หรือเปล่า แต่ว่าเงินน่ะ สิแพงกว่านะครับ เคยใส่แล้วเงินแพงกว่าทองแดง แต่ถ้าทองแดงแท้นี่ ก็ดีครับ จะเส้นน้อยๆหักไวๆทองแดงแท้ สวยนะครับ ไปเบิ่งมิกครับ ไปเบิ่งมิกใส่ใน ระบบครับ ก็เป็นของอุบลสายัณต์ซาวด์เหมือนกันนะครับ บรรยากาศเปิดวงก็มีเสือมีสาดมาปูนะครับ แฟนคลับ FC มาแต่ทั้งไกลทั้งไกลหลายแล้วครับ ตอนนี้ มาจากชลบุรีก็4คันรถแล้วครับ40กว่าชีวิต อยู่บ้านพักครับ ตอนนี้ นี่ครับ มิกเป็นของไมดัสนะครับไมดัสโปร 2 Pro 2เฉยๆนะครับ ไม่ใช่ Pro 2C ถ้า Pro 2C มันจะตัวเล็กกว่านี้นะครับ นี่ครับ มาที่นี่ได้ฉายานะครับ เป็นเต้าหมูเด้งนะครับ
น่ารักด้วย
แต่ตอนนี้ยังไม่เล่นน้ำนะครับ ถ้าหมูเด้งเล่นน้ำนี่จะสุดกว่านี้ครับ
ตอนนี้ตาหมูเด้งหิวข้าว สั่นหมดแล้วนี่ใช่ไหม
กินอะไรครับ กินฟักทองหรือกินข้าวโพดครับ
เบียร์ดิโอ
นี่ครับ จะเป็น ไมดัส Pro 2นะครับ จะเป็นรุ่นใหญ่กว่า Pro 2C นะครับ นี่ครับ เปิดออกมาครับอลังการนะครับ อันนี้เอาไว้วาง iPad ครับ ทำงานร่วมกันนะครับ ทั้ง iPad ทั้ง
ค่าจอ
ระบบ
LED
ตัวนี้มันสัมผัสไปนะครับ รุ่นนี้ เพราะมันเป็นรุ่นแรกๆ ทุกอย่างก็จะใส่ปุ่มนี้ครับ ก็ดูนี้ก็กดปุ่มนี้ ถ้าจะสัมผัสก็ต้องมี iPad 1 ตัวนะครับ วางตรงนี้นะครับ เชื่อมต่อเราเตอร์ให้เรียบร้อย ปิดไว้ครับ ปิดไว้ เสียงไว้ครับ เสียงไว้ว่ามันเปิดวงครับ มาแรกมันสิเปิด ประมาณกั้ง โอ้ย ผ้าปิดนี่คล้ายๆแนวนอนนี่ครับนี่ผ้าปิดนี่
ว่าครับเดี๋ยวเขาสั่งมาแต่เมืองนอกด้วยครับ
นอกได้ครับ
นอกเขตเทศบาล
โอ้ ลำโพงห้องอัดนะครับ เพิ่นไม่เห็นอย่างนี้
อันนี้แอมขยายครับแอมหลอด
Analysis โอ้ เครื่อง Analysis แต่ว่าลำโพงยามาฮ่า
ขอบคุณมากครับที่มาช่วยงาน
ตัวนี้เอามาคุ้มหยังครับนี่
เราจะเอามาบันทึกเสียงครับเพราะว่า ตัวใหญ่มันบันทึกเสียงไม่ได้ครับ
ใส่ตัวใหญ่ปานนี้เลยบ่ครับซึ่งถึกเสียง
ก็นั่นแหละมันมีตัวนี้ครับก็หน่วย F1 เหมือนกันว่าจะใช้ อาเรนรุ่นใหญ่อาเรนรุ่นใหญ่ก็อัดบ่ได้อีก
32แลกพอหรือมั้ง
มันหมอลำเรื่องไง
โอ้มันบ่พอ
เลยก็โทรหาอาจารย์พันธ์นะครับว่าจะเอา M12R นะครับขอบคุณอาจารย์พันธ์นะครับที่แบบนี้เลยนะ
แบบโป้ นี่ครับก็เป็นภาคกลางวันนะครับส่วนเดี๋ยวภาคกลางคืนนี่ผมจะเก็บรายละเอียด ส่วนที่ถ่ายนะครับ เกี่ยวกับระบบเสียงการลองเสียงต่างๆครับระบบมอนิเตอร์ต่างๆนะครับที่ยังไม่ใช้นะครับตอนนี้ยังหัวเวนอยู่ หัวเวนคือหยังครับตอนนี้มันยังเที่ยงครับมันยังร้อนอยู่ ยังบ่ทันถึงเวลา sound check ครับ
ครับ ก็ถ่าเศร้าสิครับมือสั่นหมดแล้วครับ
นี่ครับมือซาวครับ มือซาวสั่นแล้ว
หิวข้าวแล้วครับ ไม่มีใคร เป็น FC ต้าหมูเด้งครับโอนมาได้นะครับ444ถ้าอยาก4โทรมา
<laughs> อ่ะ
โอ้หันเข้าใหญ่อีดีครับ
เต้น
ใหญ่เลยโดมใหญ่เลย
เต้น8 เมตรสุดหมดเลย7 เมตร เสียเต้นแบบนี้เลยครับไป
บอไปบนรถครับ
เอามาหรือยังครับมีเขา
นี่ครับรถครับ
เออมีเขาไว้ใส่ป่ะครับ
ใส่รถครับ บนรถเลยครับ
มันพอกันบ่ ตรงนี้จะเป็นระบบไฟนะครับ ระบบไฟก็เต็มแล้ว
มันก็ยังเปิดนี้เปิดอะไรอยู่เลยครับ
เปิดใส่ได้อีก
นี่
นี่ครับเป็นรถมิกเฮาครับ ฮีโน่ดูโทร150
เปิดอะไรด้วยเปิดถึง
เปิดได้อยู่ครับแต่มันติดข้างหน้าไงครับติดอะไรชั้นอะไรเยอะแยะครับ เขาไปว่างอย่างไงว่างไฟบ่ แต่ระบบไฟก็เต็มแล้วครับนี่ไม่มีอะไร เต็มหมดเหรอ
อยู่เสีย
มันจะได้ออกแชมป์อีกขั้นหนึ่งครับ
ตอนนี้กำลังจองครับเขาบอกว่าปี70ไปรับได้เลย ที่เต็นท์มือสอง ตอนนี้มือสองยังไม่มีครับ
โอ้ FC กำลังไหลเข้ามาครับเลยมาปูสาดปูเสือแล้วครับ คาดว่าบ่เกินแรงนี่เต็มแน่นอนนะครับนี่ นี่นะครับเป็น โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันตอน หัวค่ำครับตอน sound check ระบบต่างๆนะครับ ฟังสุ่มฟังเสียงนู่นนี่นั่นครับแล้วก็โชว์แรกของปีนี้ครับ โชว์วงของแรกฤดูกาลนี้กันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ